ไกด์ให้คุณนะคะ วันนี้คริสตัลอยากไกด์อะไรให้คุณ เอ่อ go back into balance สิ่งที่คุณควรรู้เลยนะคะ ต้องกลับไปที่ความสมดุลของชีวิตนะคะ สิ่งใดที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราทำแบบเกินไปหรือว่าเราเกิน limit อะไรอย่างเงี้ยต้องยับยั้งชั่งใจหรือกลับมาอยู่ในในฟลอร์เดิมของตัวเองนะคะ หรือว่าความ balance อย่างเช่นการทำงานหนักขาดการพักผ่อนนะคะ การกินหรือว่า routine บางอย่างนะคะดังนั้นต้องเราต้องแบบพยายามที่จะกลับมา balance มันให้ได้นะ อืม ว้าว ยินดีด้วย ต้องเตรียมตัวนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามานะคะ จงโอบกอดหรือว่าโอบรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลง อืม การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาแล้วค่ะ น่าจะประมาณสองเดือนเนาะ เออ น่าจะประมาณสองเดือน อันนี้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมา คุณควรที่จะเคลียร์ความยุ่งเหยิงนะคะ เคลียร์ความยุ่งเหยิงรอเลยนะคะ เพื่อกลับไปสู่ความสมดุล เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนเคลียร์ทางรอ energy นะคะ ที่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณเนาะ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ